มึงรู้ไหมถ้าเด็กจุฬามาโดดร่มจะถึงพื้นไวมากเลย เอ้าทำไมวะ ก็เพราะจุฬาลงก่อนไง งั้นมึงลงไปก่อนเลยไอ้สัตว์ร่มชูชีพ ชิบหายแล้วเกอ กูจะพามึงไปกินไอติมหม้อไฟที่พระรามเก้า ไปใกล้ๆกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ งั้นไปที่พระรามแปดจุดห้าเออใกล้ดี ทุยอือหือเต็มหน้ากูเลย เครียดว่ะกูนี่ตัวเตี้ยว่ะ อ่ะดื่มนมเยอะๆซะจะได้สูงวัยจริงดิ สูงวัยจริงๆด้วยเว้ยไม่ใช่แบบนี้แล้วมั้ง มีไซส์ไหนบ้างครับเหลือ แอล เอ็ม ครับ งั้นเอา แอล เอ็ม ครับ โอ้ โห ไอสัตว์เอ้ยคนละ แอล เอ็ม แล้วมั้ง เอ็น ที เท่ากับสิบ ชิบหายละถามเพื่อนแป๊บ นี่ไงเพื่อน อ๋อ เท่ากับ N ใช่ไหมเพื่อน เฉียบ เล่นหรือเปล่าเล่น อาร์ โอ วี หรือเปล่า เล่นเสร็จแล้วส่งให้กูเล่นบ้าง ไม่เอาไม่เอาไม่อยากเล่นช่วยช่วยอ่ะช่วยยังไงวะ เล่นส่งนัดเดทไงเดทพ่อมึงสิ ผมอยากได้พันธุ์ที่ตัวเล็กมากกว่านี้นะครับ อ๋อโอเคครับรอสักครู่แป๊บ นี่ และพอไหมครับ อิว ผมพาแฟนมาฝากสเปิร์มครับคุณหมอเอ่อสเปิร์มมีแต่ของผู้ชายนะครับ แต่ว่ามาอยู่ในนี้นะครับเพิ่งเสร็จมาเมื่อกี้นี้เลย โอ้โอ้ร้อนไม่ไหวแล้วอิวมึงไปไกลๆเลยสัตว์